ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ ARK Survival Evolved นะครับ ได้ข่าวว่ามีแพเข้ามานะครับ วันนี้ก็จะมาสร้างบ้านบนแพ เปลี่ยนจากอยู่บนบกไปอยู่ในน้ำกันบ้างดีกว่า ก่อนอื่นต้องเตรียมของพื้นฐานก่อนนะครับ ก็มี pickaxe ขวาน แล้วก็อาวุธนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ต้องเตรียมเสบียงในการที่จะไปเดินทางในน้ำนะครับ โอ้ยกระตุกชิบหาย ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าเก็บทีเดียวทำไมมันได้เยอะจัง เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่แม่งคูณเยอะมาก คูณร้อยเลยทีเดียว ตอนนี้รู้สึกจะโป๊มาก ใส่ชุดกันซะหน่อย เซิร์ฟนี้เลเวลตันอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่ต้องพูดถึงวิธีการเวล ตีครั้งเดียวนี่เวลตันกันเลยทีเดียว โอเค ไปดูของที่ใช้ในการทำแพกันนะครับ มีไม้สองร้อยห้าสิบ ไฟเบอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็หนัง เจ็ดสิบห้า ไม้กับไฟเบอร์ไม่น่าจะหายากนะ แต่หนังนี่ต้องหาจากสัตว์ นี่ไง นี่ไงเจอหมูแล้วตัวหนึ่ง อันนี้ลิงนี่หว่า เอาแม่งตกใจไปแล้ววิ่ง โอ้ย โดโด้เวลร้อยแปดฮะ ฆ่าแม่ง เอาหนัง เอาหนัง เห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดเราขวานตีนี่หนังจะได้เยอะครับ แม่งก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ โอ้กระตุกกระตุก อ๋อนึกว่าลิงนี่ขี้นี่หว่า <laughs> ถ้าตีหมูนี่เราต้องเหนื่อยแน่นอนนะ เราต้องวิ่งไล่มัน ไม่เอา เราจะไปตีโดโด้ เป็นการฟาร์มของที่ง่ายมาก นี่นะครับ ได้หนังมาครบแล้ว เจ็ดสิบห้าอัน ทำไมมันถึงกระตุกเช่นนี้ ปกติไม่ค่อยจะเป็น มันกระตุกชิบหาย ไหนเอ่ยแพเรา ต่อไปก็ไฟเบอร์ เมื่อกี้เหมือนจะเจอลิงตัวเล็กอยู่ แต่ไม่รู้หายไปไหนละ ผมว่าเราต้องมีคู่หูก่อน ในการเดินทางล่องทะเลนะครับ ไอ้ลิงตัวเมื่อกี้หายไปไหนแล้ววะ เป็นไงมั่ง ยี่เลือดมันเต็มตัวแล้วอะ มันนิ่งอยู่ มันนิ่งอยู่ อ้าว ตายซะงั้นจมน้ำตาย ลากศพมันกลับมาด้วย โอ้ เรา เราก็จะตายเหมือนกัน ดำน้ำนานไปหน่อย บอกแล้วให้มาอยู่ด้วยกัน ตายซะงั้น โอ้ น่าสงสารจริงเลย เลยใช้พลังจิตในการลากลิงครับ โอ้โห แน่นอนครับ ยังเหมือนตกเบ็ดแล้วได้ลิงอ่ะ <laughs> ตายแล้วทำไง ทำไงครับ ทำงี้ครับ นี่ไง เรียบร้อย มาต่อกันกับโปรเจกต์สร้างบ้านในแพดีกว่า นี่ไง แพมาแล้ว ผมจะทำเป็นบ้านไม้แล้วกัน เพื่อความคลาสสิก หรือเปล่าวะ ไหนเอ่ย พื้นไม้ ไหนเอ่ย พื้นไม้ หาไม่เจอ ตอนนี้ไม่ ยังไม่ได้ย่างเนื้อครับ ปั๊มเบอรี่ ยาวๆ ยังแต่กินให้หมด ไม่สงสัยนะครับว่าทำไมตัดได้เยอะจัง ก็บอกไปรอบรอบที่แล้วครับว่าเซิร์ฟแม่งคูณร้อยครับ สับทีนี่มาเป็นร้อย และน้ำของน้ำหนักที่ตัวผมรับได้ก็คือ หนึ่งพัน นะครับ ก็คือหนึ่งตันนั่นเอง รับมันได้เยอะมาก เยอะกว่าสิบร้อยมั้ง เอ๊ะไปไหนแล้ววะ นี่ไง อะไรอะไรอะไรเดินมาเนี่ย สามเขานั่นเอง ช่างมัน บ้านเราต้องมีแรมทางขึ้นด้วยนะครับ เพื่อในการที่จะขนสัตว์ขึ้นไปได้ง่าย ตอนนี้แบบอยู่ในหัวผมหมดแล้ว ไม่รู้ว่าจะเป็นตามที่คิดหรือเปล่า ลองทำดูแล้วกัน ไม่รู้ว่าแพนี้มันรับน้ำหนักได้เยอะแค่ไหน ประมาณนี้นะ แล้วเราก็ต่อแหลมลงมาเพื่อเดินขึ้น ใช่ปะวะ <laughs> มันได้ปะวะ ไอ้ต่อได้ต่อได้แจม นี่ไงเอ้ยมันจะเทไปไหนละ นี่เราสร้างบ้านบนแพเลยทีเดียวขาดกี่อันนะหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าอัน ผมจะลองตั้งพื้นดูก่อนว่ามันจะขับเรือได้ไหม ถ้าไม่ได้จะเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นเซลลิ่งครับ ก็คืออะไรนะ พื้นชั้นสอง นี่เราจะวางตรงนี้ แล้วลองขับเรือดู เหมือนเห็นคำว่า driver ไอ้แม่งขับได้ แจมเลยครับทั้งนั้น ไม่ขับได้ครับขับได้ ดิฟดิฟ ไม่ใช่เรือดิมันเป็นแพนี่หว่าเออ พูดผิด จะกดแบบนี้ทำไมเออ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ พื้นบ้านเราก็ได้แล้ว เลยต้องทำแรมสองข้าง นี่นี่มีไอเดียดีๆครับ นี่ตรงนี้ แม่งจะมุดไปขับก็ยากเหลือเกิน เฮ้ย แจมแจม ต่อไปก็เดี๋ยวจะลองต่อเซลลิงออกมา ฝั่งละหน่อย เซิร์ฟนี้ก็เหมาะสำหรับการสร้างบ้านครับ พอฟาร์มไม้แป๊บเดียวก็ได้เยอะแล้ว ไม่ต้องมาตีทีละอันสองอันแม่งเหนื่อยครับ นี่เราสามารถเอาสัตว์ขึ้นไป อยู่บนแพเราได้ ไปต่อได้ครับ ต่อได้ อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ จะได้พื้นที่ที่กว้างขึ้น อ่าหมดหมด ไปครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว โอ้ต้นไม้โยก ไงแม่งโยกอย่างนี้วะ โอ้ย น้ำหนักเกินแล้ว ผมว่าต้องทำเนื้อมั่งแล้ว ทำกองไฟก่อนแล้วกัน ต่อมาก็เซลลิ่งต่อครับ เอ ขาดไฟเบอร์ โอเคครับ ทำกันต่อ นี่ ใหญ่มาก ตรงนี้ก็รู้สึกจะไม่มี จะเป็นเหมือน ไม้ที่แบบล่องหนเดินผ่านได้ วางของทับได้อะไรประมาณนี้ ผมจะต่อเสาขึ้นไปเป็นชั้นสองแล้วกัน ส่วนด้านหลังนี่ต่อออกมาได้ไหม ไม่ได้ได้ ตรงนี้ก็ แล้วก็เอากองไฟของเรามาวางไว้ ย่างเนื้อเลยเลยกัน เยอะเหลือเกิน ประมาณนี้นะครับ ยังต่อออกอีกได้อยู่นิดหน่อย แต่ถ้าเกิดต่อไปใหญ่กว่านี้มันจะไม่สวยนะครับ ประมาณนี้แหละกำลังดีต่อไปก็เดี๋ยวจะลองเอา เขาเรียกอะไรอะ หลังคาป่าวะ อันเนี้ยแน่ จะเป็นเหมือนเรือแล้วมั้ง รู้สึกว่า ลองทำมา แต่ลองปิดด้านข้างให้หมด ไหนวะ แม่งเยอะหาไม่เจอก็เป็นเรือไม้นะครับ จะเป็นเรือแล้ว จะเป็นเรือแล้ว ตอนนี้ยังเป็นแพอยู่ ป๊าบ โอ้ย ปั๊บ นี่ ปิดเข้ามาได้วะ รู้สึกจะวางยาก ยากนิดนึง ไม่นิดอะมากเลยแหละ หามุมยากมาก โอ้ย อ้าว อีกอันหนึ่ง นี่ครับ เป็นรูปเป็นร่าง เป็นเรือนะครับ หรือเปล่าวะ หรือคิดไปเอง แม่งเท่มากเลย เอ ไปไหนกัน อ๋อ ไม้ไม่พอครับ เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นดิโลใจเย็น จับมาเป็นพวกซะเลยดีกว่า ต่อยมัน มันแหลกครับ มันต่อยเราไม่โดน กัดเราไม่โดน ล้มไป ล้มไป ล้มไปหนึ่งครับ ล้มไปหนึ่ง ระหว่างทำเรือก็จับ เล่นไปพลางๆ อีกอันหนึ่งปิด ปั๊บ นี่ ตรงนี้เราเข้าไปได้ไหม เฮ้ย เข้าไปได้ ถ้าวางพื้นตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้เว้ย อะไรวะ เห่าอะไรวะ ทำเป็นกำแพงแล้วกัน ปิดไว้เลย อ่า ไหนวะ นี่ไง อ้าวขึ้นแล้ว ช่างแม่ง กำแพงอยู่ไหนเอ่ย อะไรเนี่ย สามเขาอะไรเนี่ย วุ่นวายเหลือเกิน สนใจบ้านเหรอไม่ ตรงนี้ไม่รู้จะปิดยังไงนะ ต้องหาวิธีก่อน เอาแบบ โอ้ อะไรวะ หลังจากที่ไปไล่หมาเห่าเสร็จเมื่อกี้ <laughs> ตรงนี้เข้าได้วะ เฮ้ย เข้าไม่ได้ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เรือเราหลังจากที่ทำมานานแสนนานก็เกือบจะเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เรือของเรา ก็เดี๋ยวค่อยๆต่อเติมไปเรื่อยๆแล้วกัน ตอนนี้เอาไว้ก่อน เอไม้หมดแล้วนี่หว่า ว่าเราลองออกเรือไปก่อนครับ ตามหาของไปตามเกาะเรื่อยๆ เรือแม่งโคตรใหญ่ครับ อื้อหือสุดยอดมาก เดินมีไอพ่นด้วย <laughs> ไปแล้ว จะไม่ยุ่งเกี่ยวใครไปอยู่กลางทะเลนู่นไกลๆเลย นี่ครับ เรือผม จะมาสร้างต่อใน part หน้านะครับ สวัสดี สวัสดีครับ